จากการพูดคุยนะครับท่านก็บอกว่าต้องเอาคืนแน่นอนและก็เชื่อมั่นในฝีมือในจิตใจของความรักชาติของท่านในความรักผืนแผ่นดินท่านต้องเอาคืนแน่นอนแต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าท่านไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จอำนาจสูงสุดหนึ่งนายกคนที่สองก็คือสั่งการได้เลยก็คือรัฐมนตรีกลาโหมก็คือพลเอกณัฐพลที่เป็นผู้บังคับบัญชาเหนือจากพลเอกเหนือจากพลโทอดุลไปอีก
ครับ
ก็จะติดอยู่ตรงนี้
อืม
พี่จึงบอกว่าเอาแบบนี้ไม่นายเดี๋ยวให้พวกผมเนี่ยให้อดีตทหารพรานเป็นนักรบนิรนามพวกเราเนี่ยมีเกาะกลุ่มกันแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดให้เลยเปิดให้เลยมันจะได้ตุ้มตามแล้วพวกท่านก็จัดการเลย
อ่าจะได้ชอบทำอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่
แบบนี้มองว่าตัวของนายกรัฐมนตรีเองกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องเด็ดขาดมากกว่านี้ไหม
ตามหลักนะครับทหารไม่ต้องไปฟังการเมืองมากเกินไปถ้าหากว่ามันไม่ถูกต้องเรื่องอธิปไตยนี่ทหารจะถือว่ายอมตายเพื่ออธิปไตยเพื่อผืนแผ่นดินไทยตามหลักมีสิทธิ์ที่จะเมื่อเขาลุกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยเราต้องจัดการเลยนะครับมีการปะทะมีการยิงกันมีการผลักดันด้วยกำลังเลย
ครับ
ที่ผ่านมาในอดีตมันจะเป็นแบบนั้นไม่ต้องไปฟังไอ้นโยบายเจรจาเมื่อก่อนมันไม่เคยมี
อืมสามารถ
อำนาจอยู่ที่ทหารโดยตรงเลยครับเพราะว่าทหารก็คือปฏิญาณตนทุกวันเลยว่าเพื่ออธิปไตยเพื่อผืนแผ่นดินไทยเนี่ยยอมตายเพื่อภารกิจ
ครับ
เราจะไม่ยอมให้ใครเอาแม้แต่ตารางนิ้วเดียว
ครับ
ทุกคนก็ปฏิญาณทหารเนี่ยเขาก็รู้
ครับครับ